ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองไป เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะ ค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาตามโค้งสุดท้ายกับพระอาจารย์โต้งเนาะค่ะ อยู่ที่วัดปุ วัดป่าบูรพารามนะคะ พี่น้องเนาะค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะพี่น้อง ค่ะวันนี้แอร์กับสิพาเข้าไป กับพระอาจารย์โต้งมาพร้อมกันเนาะค่ะ โอ้เด้อกดใหม่ พระอาจารย์ได้ขึ้นกดใหม่แล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ก็ตามกันมาเลยค่ะ
ปานสิบ่กลับมาทางพี่แล้ว
เฮ้ย กลับกลับค่ะได้นมัสการจ้า
อ่าเจริญพรโยมแม่ก็ได้โยมน้องนำ
ค่ะ ค่ะ
เป็นไดตำโค้งสุดท้าย
ค่ะ โค้งสุดท้ายเลยโค้งแรกบ่ได้เอาโค้งสุดท้ายเลยค่ะ <laughs> เอาโค้ง
อืม ถึงว่ามันก็มีแต่เลขคำนวณล่ะแม่
ค่ะ ค่ะ
เลขคำนวณ เป็นไดทางคุณ
ทางเพิ่นไปเฝ้าแต่ปู่อือลือเราล่ะก็ทางโซนเพิ่นก็ถือว่า เข้าท่าอยู่ค่ะ เพราะว่ามัน
อืม
มันจุดศูนย์รวมเนาะค่ะ เพราะว่า บางเทื่ออาจารย์ดังๆเขาเจ้าก็มาโฮมกันเราก็ได้ไปปักหลักอยู่พู้นนำแหน่
เพิ่นเฮ็ดอิหยังกันทางคุณ
ทางเพิ่นก็สิมีไปไหว้ไปขอพรนี่ล่ะค่ะ
อืม
ก็สิทำพิธีเปิด
อยู่อยู่บึงกาฬเลยบ่
อยู่บึงโขงหลงกับเซกา เพราะมันเขตติดต่อระหว่างบึงโขงหลงกับเซกาค่ะ ติดต่อกัน
ติดติดน้ำโขงเลยบ่แม่
ติดติดน้ำมัน มันเป็นน้ำน้ำบึงไหมน้ำที่ว่ายังบ่ล่มอะ ตอนที่ว่าเมืองที่ว่าเอาหางฟาดไหมที่ว่า เหลืออยู่เกาะแก้ว ดอนโพ ดอนสวรรค์สามเกาะที่ยังบ่ล่ม
อืม
นั่นล่ะตอนนี้คนก็ไปเที่ยวไปขอพรไปหยังจั่งซี้นะ
เอ้าน้ำบ่ขึ้นบ่ฝนตกแรงๆจั่งซี้
ขึ้นอยู่แต่ก็บ่ท่วม
อ๋อ
ค่ะ
ว่านั่งเรือพากันนั่งเรือเข้าไปกันน่ะบ่
แม่นแม่นแม่นนั่งเรือเข้าไป
อืม พูดถึงว่า เนาะ
อืม
ก็เลขคำนวณนี่ก็ คือเก่าแม่บนก็สี่คู่ล่างก็สี่คู่คือเก่า
ค่ะ
ถ้านั่นถ้ามักสามตัวนี่ให้เอาแปดใส่เด้อหลักร้อยหลักร้อย
ค่ะ อืม
แปดไต
ค่ะ
นี่ก็คือของเลขงวดนี้
ค่ะ
แม่
ลอกเอากันก็ได้โอ้หลักร้อยนี่หลักร้อยนี่มักแปดเนาะค่ะเนาะ
แม่น
บัดนี้นอกจากเลขคำนวณแล้วบัดนี้เมื่อคืนนี้โค้งสุดท้ายนิมิตหยังดีบ่ค่ะอาจารย์หรือว่า
บ่ฝันย้ายมาอยู่กุฏิใหม่ก็บ่ฝัน
บ่ฝันเลยเนาะ
แม่นฝันยากแม่ฝันยากอีหลีแต่ละแต่ละงวด
ค่ะ ก็เลยได้แต่เลขคำนวณฝากตอน
แม่น
ว่ามาว่าว่าแม่นอนกุฏิใหม่สิได้ฝันใหม่
จั่งว่าว่า
กุฏิใหม่นี่บ่มีบ้านเลขที่คือหมู่บ่
ว่าว่าสิฝันก็บ่ฝัน
<laughs> อืมค่ะกุฏิใหม่ก็แล้วแล้วเนาะอาจารย์เนาะเหลือหยังแหน่ค่ะนี่เหลือ
แม่นก็สิไอ้เอาไฟออกมาติดปลั๊กสามตาก็ติดพัดลม
ค่ะ
อ่าติดพัดลม
อืมโอ้เอาไปมาเอาไปมาก็จนแล้วเนาะ
ก็สิ แม่นจนแล้วว่าสิบ่แล้ว
ค่ะ
เอาจนเมื่อย
ค่ะ
แล้วก็ยังสิอย่างอื่นก็ยังรอคอยข้างหน้า
ค่ะ อืมๆอืม
อืมมักบ่แม่
แม่น
ฝันได้บ่
บ่บ่ฝันละแฮ่งบ่คิว <laughs> แต่ว่าเลขมัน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 ตรงกันหลายๆ คนที่ให้แม่นๆน่ะ คนที่เขาถูกตลอดค่ะแม่น
สอง สองศูนย์ อืม
คนที่ถูกตลอดมันตรงกันกับของอาจารย์โอ้คิดว่าสิได้นั่นอยู่เดี๋ยวนี้
คิดว่าจะแม่นอยู่บ่
แม่นค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงเราลุ้นกันเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
มื้อแลงก็รู้แล้วสิหมูสิจ่าบัดนี้
อาจารย์บ่บ่เน้นให้บ่ค่ะ
อืม
เน้นนั่นถ้ามักถ้าสามตัวนั่นแปดสามเจ็ด
อืมสามตัวแปดสามเจ็ดเนาะ
แม่น
มาอยู่กุดใหม่ก็บ่ฝันเลยติค่ะอาจารย์
แปดสามเจ็ด
อืม
กับสามห้าน่ะแม่
อืมเน้นสามห้าเนาะค่ะ
แม่น
อืม
ล่าง
ล่างก็นั่นล่ะสองศูนย์นั่นล่ะ
อืมนี่ละอืมอืม
สองศูนย์ศูนย์สอง
ค่ะแต่ว่าถ้าผู้ใดมักชอบตัวใดอื่นอืม
คิดว่าคิดว่าน่าน่าจะเข้า
เนาะอืม
คิดว่าน่าจะเข้า
ว่าจักบาทเนาะหายายโทรมา
ต่างๆเลขดังมาตัวใดนั่นแม่
ที่ดังๆเลยนี่บ่อันนั้นแต่ว่าสิให้ว่าให้ว่าบ่ได้ไปสนใจเลขดังเลยอะให้ว่าเบิ่งแต่ว่าค่ายใดหรือว่าอาจารย์ใดหรือว่าคนใดที่เคยให้ถูกหั้นนะมันตรงกันจั่งซี้นะ
อืมเพิ่นเพิ่นให้ตัวใดมาหลายกว่าหมู่
ค่ะ อันนี้ก็เพิ่นให้ก็สิเป็นตัวนี้กับตัวนี้ เลขหลักเพิ่นอันนี้หลักร้อย
สาม สามเจ็ดน่ะบ่
แม่นบ่บ่นี่กับตัวนี้มาคู่กัน
เจ็ดสองศูนย์
แม่น
อืม
แต่ว่านี่ก็มาแห้ง มาแห้งเลยตัวนี้
สามเจ็ดสามแปดนี่ติ
แม่นมาแห้งตัวนี้ อืมก็เขาท่าอยู่เลขงามเนาะ
มันเลขเป่าเลขเป่าทั้งบนทั้งล่างก็มี
ค่ะ แต่ว่าปู่สามแปดเพิ่นฟันธงหลักร้อยจั่งใดก็เป็นเก้าอะค่ะ
อืม
แต่ก็บ่ได้แน่นอนดอกอันของพวกนี้ของบ่มีหักอาจารย์
แม่น
มันหลุดไปทั่วล่ะ
มีเขามีเขามีหลุด
บาง ค่ะ
ธรรมดา
บางเทื่อเขาเจ้าถือกันบึ้มๆบัดพอเราไปซื้อซ้ำหลุยซ้ำก็มีจั่งซี้เนาะอาจารย์เนาะมันต้อง มันคือว่า
มันแล้วแต่ดวงดวงเราดอกแล้วแต่ดวงเราตั่ว
แม่น แล้วแต่บุญ บุญเก่าบุญหลังเราเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ถ้ามีบุญพาวาสนาก็ ถูก
ทาง
อืมบุญเก่าเราเฮ็ดไว้ส่ำใดเราอาจสิได้คืนมา
มานำเพิ่นบ่หนึ่ง
บ่สองงวดแล้ว สองงวดแล้วบ่มา
สองงวดละติ
เออ งวดนี้ล่ะงวดที่สาม
เอ้า ก็พิจารณาไว้นำแหน่เนาะ
ค่ะ
เอ่อแอดมิน
อืม
โอ้ เอฟ ซี เอฟซี
ค่ะ
คือแอดมินเนาะเอิ้น
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี เนาะ
อ่ะ
ก็พิจารณาไว้นำแหน่
ค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยลงทุน
แม่นมัน มันก็เป็นแค่แนวทางนะเป็นแค่แนวทาง
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามัก มักก็สิซื้อทันอยู่ดอกถ้าผู้เห็นผู้เบิ่งแล้วก็ได้
ค่ะ อืม
ตามตรงตามที่ว่า เจ้าของมักก็พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
เลขมันก็บ่กี่คู่
ค่ะ
พูดถึงว่าเลขก็ได้
อืมแยกบนแยกล่างพร้อมเนาะจ้ะเนาะ
แม่นให้ตั้งหลักดีๆก่อนลูกว่าจะ เอานั่งเฮ็ดดีๆอยู่
ค่ะ ว่าช่วงนี้คือช่วงช่วงนี้บ่สิค่ายากแต่เป็นกรรมกรหลายโพดบ่
แม่นเทิงอั่นพระจะมาอั่นบวชใหม่อีกสองสองสององค์สองรูป
อืม สององค์
แม่น จะมาเข้านาคมื้อแลงนี่ล่ะ
โอ้แสดงว่าก็พรรษานี้ก็สิมีหลายต่อหลายองค์อยู่เดะนี่เนาะ
ก็บ่รู้บ่รู้คือกันว่าเพิ่นจะเอ่ออีกองค์หนึ่งบวชจะบวชบาบ่อีกองค์หนึ่งก็บ่รู้คือกัน
อืม ค่ะ
ก็ บ่รู้นำเพิ่นว่าเพิ่นจะบวชไปจั่งใด ก็ ท่าเบิ่งกันไป
ค่ะ
พูดถึงว่าตัวเลขนี่ก็ อืมนั่นล่ะตามที่ว่าลูก เพิ่นว่ามักสามตัวนี่แปดสามเจ็ด
ค่ะ
กับแปดสามห้านี่ล่ะแม่
อืมค่ะ
ถ้ามักหรือจะเอาใส่ทั้งสี่สี่คู่บนก็ได้
อืมถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่ง
แม่น
แต่ว่าหลักร้อยเด่นที่แปดเนี่ยถ้าวิ่งวิ่งแปดได้เลยแม่นบ่ค่ะอาจารย์
แม่นแม่
อืมค่ะ
เพิ่นเด้นั่นนั่นวิ่งวิ่งแปด
อันนี้ก็สำหรับแนวทางของพระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเลขบน ก็มีสี่คู่ สามห้าสามเจ็ดห้าห้าห้าเจ็ดค่ะเน้นที่สามห้าค่ะพี่น้อง สำหรับเลขล่างมีสี่สอง สองสองสี่ศูนย์ สองศูนย์เน้นที่สองศูนย์หรือว่าพ่อแม่พี่น้องมักตัวใดถืออกถือใจก็สิเอาเบิดก็ลองเบิ่งโลดเนาะพี่น้องเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็ลองพิจารณาเบิ่ง สำหรับหลักร้อยเนาะค่ะพระอาจารย์เพิ่นเน้นที่แปดเนาะค่ะสามตัว เน้นๆนี่ก็สิเป็นแปดสามเจ็ดค่ะพี่น้องหรือว่าสิเอาแปดไปใส่ทั้งสี่คู่นั่นก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าผู้มัก รวยทางลัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะรวยเร็วก็ลองเอาไปแปะเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยลงทุน
โอ้ ห้าบาท ห้าบาทสิบบาทก็ได้
แม่น <laughs>
พอได้ลุ้นพอได้ลุ้น
เออผู้เฒ่าพอได้ค่าหมากค่าผู้นะอาจารย์
<laughs> พอได้ลุ้นนำเพิ่น
ค่ะ เอาที่เฮามักเฮาชอบเนาะค่ะจังใดก็ได้
แม่น อยากให้ถูกอยู่ดอกลูกก็ได้อยากให้พากันถูกอยู่แฮ่งเศรษฐกิจจั่งซี้แหม
ค่ะ
ไปยากมายากทำงานก็โอ้เนาะ
แม่น ค่ะหัวเดี๋ยวนี้แล่นเฮ็ดข้าวนี่ ข้ามจังหวัดพุ่นเด้อาจารย์ข้ามไปพู้นไปกลับว่ามันหกร้อยโลพุ่นล่ะค่ะห้าร้อยกว่าเกือบหกพุ่นล่ะเสื้อสิมา
อืม ก็ไปตามแนวทางให้เพิ่นเนาะอืม
แม่นแม่นอยากได้ข่าวอยากได้คลิปดีๆฝากเพิ่นนั่นล่ะค่ะอาจารย์
เออ อืมเอาเอาก็
ค่ะ อ๋อมื้อนี้ก็
หากันไปเนาะหากันไปติดตามกันไป
ค่ะ ค่ะ
กันพูดถึงว่าของลูกก็มีแต่เลขคำนวณ
ค่ะ
แต่งวดนี้ อืมลูกคิดว่ามันน่าจะเข้า
ค่ะ
เป็นเป็นตาหงิดตาหงิดจั่งใดบุ
ว่าตอนนี้ตอนนี้เป็นเป็นแต่เขาล่างบนเลยว่าอาจารย์
ก็ ภาวนาอยากให้มันเข้าทั้งบนทั้งล่างน่ะแหม
ค่ะ โอ้สาธุอาจารย์ค่ะ ค่ะจังไดก็วันนี้ก็สิขอบคุณอาจารย์เด้อสำหรับแนวทางค่ะขอบคุณหลายๆค่ะอาจารย์ค่ะ
เอาเอาเอาขอให้เจริญเจริญสมดังปรารถนาเด้อโยมพ่อโยมแม่ทุกผู้ทุกคนก็ได้ ขอให้ถูกหวย งวดวันที่สิบหกเนาะสิบหกพฤษภา บ่ายสามบ่ายสี่โมงนี่ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันเด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุค่ะอาจารย์สาธุค่ะ สิส่งกุ ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นกุดใหม่ของอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะก็สิเหลือต่อฟืนต่อไฟเนาะค่ะยังทันได้แล้วดีเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะที่ หลั่งไหลเนาะค่ะน้ำใจเนาะค่ะที่มาซอยเฮ็ด กุฏิกับพระอาจารย์เด้อจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะขอให้ครอบครัว พี่น้องเนาะค่ะฮงเฮืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะบ่ว่าสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะให้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ